สวัสดีค่ะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สามร้อยแปดสิบหก แล้วนะคะ ปีใหม่นี้เราจะไปเที่ยวไหนกันดีนะคะ ดิฉันก็ได้เดินทางกลับมาที่ต่างจังหวัดนะคะ ก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวคาเฟ่นะคะ คาเฟ่แห่งนี้นะคะ ชื่อว่า ร้านขนมหวานคาเฟ่นะคะ เป็นร้านคาเฟ่ขนมหวานนะคะ ที่จัดร้านได้เก๋สุดๆเลยค่ะ พอเข้าไปในร้านก็จะมีอาการยืนงงๆนิดนึง เพราะว่าอยู่ในดงขนมหวานไทยๆกลิ่นหอมทั้งร้านเลยค่ะ เอ่อ เลือกไม่ถูกเลยค่ะว่าจะรับประทานอะไรดีนะคะ น่ากินไปหมดทุกเมนูเลยค่ะ ร้านค้าก็กว้างขวางนะคะ มีทั้ง indoor outdoor นะคะ แล้วก็พนักงานก็น่ารักมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นขนมหวาน พอเราเข้ามาในร้านนะคะ ก็จะมีขนมหวานแบบไทยๆค่ะ มีทุกอย่างเลยนะคะ ขนมหวานก็ราคาถูกค่ะ ไม่แพงนะคะ เอ่อ ร้านขนมหวานแห่งนี้นะคะ จะเป็นร้านขนมหวานแบบไทยๆนะคะ เป็นร้านคาเฟ่จัดมุมร้านสวยงามมากๆค่ะ ประดับตกแต่งด้วยดอกไม้นะคะ ไม้ประดับนะคะ มีมุมต่างๆนะคะ สำหรับเป็นจุดที่สามารถถ่ายรูปได้ทีเดียวค่ะ จุดต่างๆที่จะสามารถถ่ายรูปได้มีทั้งที่เป็นที่เรานั่งรับประทาน แล้วก็เป็นมุมต่างๆที่เขาจัดไว้อย่างสวยงามทีเดียวค่ะ ขนมหวานเห็นไหมคะ มีขนมทุกอย่างค่ะ ทองหยิบทองหยอดฝอยทองข้าวเหนียวแก้วนะคะ แล้วก็ เอ่อ ขนมชั้นนะคะ ขนมสาคู ขนมเหนียว ขนม เอ่อ เอ่อ ใส่ไส้ ขนมกล้วยนะคะ ขนมอำมาลา ขนมบ้าบิ่น วุ้นนะคะ ลูกชุบนะคะ มีทุกอย่างทุกชนิดนะคะ แล้วแต่เราจะเลือกนะคะ รับประทาน ก่อนที่เราจะเข้าไปนั่งเราต้องเลือกขนมก่อนนะคะ ขนมเนี่ยจะมีทั้งขนมที่เป็นขนมที่พร้อมรับประทานเลย แล้วก็เป็นขนมหวานที่เป็นน้ำน้ำอะค่ะ อย่างเช่นกล้วยบวชชีอย่างเงี้ยค่ะ อ่า พวกเราก็เข้าไปในร้านก็สั่งขนมมานะคะ สั่งขนมพร้อมกับน้ำนะคะ อ่า ที่เราสั่งกันมาก็มีน้ำชาเขียวนะคะ น้ำชามะนาว น้ำโกโก้นะคะ ก็น้ำอะไรคะ น้ำชาเย็นค่ะ เราก็สั่งมานะคะ รับประทานไปด้วย แล้วก็ถ่ายรูปไปด้วย ไปดูมุมต่างๆนะคะ ภายในร้าน จะเห็นว่าภายในร้านเนี่ย มุมต่างๆเนี่ยสวยมากเลยค่ะ เราก็รับประทานไปด้วยนะคะ หามุมที่สำหรับจะถ่ายรูปไปด้วยนะคะ เห็นไหมคะ แต่ละคนก็นั่งรับประทานกัน ดิฉันก็แพนกล้องมาให้ดูนะคะว่า มุมต่างๆเนี่ยสวยมาก ก็ออกมาถ่ายนอกร้าน อันนี้เป็นบรรยากาศ เอ่อ outdoor นะคะ ภายนอกร้าน ภายนอกร้านเขาก็จะประดับตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลยทีเดียวค่ะ ดิฉันก็มีโอกาสได้ถ่ายรูปในทุกๆมุมนะคะ ที่ถ่ายให้ท่านดูนะคะ ที่ถ่ายให้ท่านดูเนี่ย หมายความว่าเป็นจุดที่อยู่ภายนอกร้านนะคะ เป็น outdoor ค่ะ มีมุมต่างๆ ไม่ว่าเราจะนั่งโต๊ะไหนนะคะ ก็จะมีมุมสำหรับถ่ายรูปหมดเลยค่ะ ใครที่ เอ่อ จะเดินทางมาท่องเที่ยวนะคะ พื้นที่นี้ก็เป็นพื้นที่จังหวัดตรังนะคะ ถ้าเดินทางมาท่องเที่ยวจะหา คาเฟ่ร้านคาเฟ่นะคะ ที่มีมุมถ่ายรูปสวยๆนะคะ ก็แนะนำให้มา ร้านขนมหวานคาเฟ่นะคะ แห่งนี้นะคะ ขนมหวานก็ราคาถูกค่ะย่อมเยานะคะ ชิ้นละสิบบาทนะคะ อ่า ชิ้นละสิบบาทมีให้เลือกมากมายเลยค่ะ ขนมหวานเนี่ยถูกมากๆนะคะ เราสั่งขนมหวานพร้อมกับ อ่า น้ำนะคะ ไป นั่งรับประทาน แล้วก็รับประทานเสร็จแล้ว แล้วก็ออกมา จุดข้างนอกนะคะ เห็นไหมคะ มีมุมต่างๆเยอะแยะเลยค่ะ ใครที่ชอบนะคะ แต่งตัวสวยๆนะคะ แต่งตัวสวยๆ มาเลือกมุมสำหรับถ่ายรูปตรงนี้เป็นมุมสำหรับดินเนอร์นะคะ ที่เขาจัด อ่า ไว้ให้เรานะคะ ไว้สำหรับถ่ายรูป ตรงนี้จะมีกระโจมดอกไม้ด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวดิฉันจะถ่ายออกไปให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ มุมต่างๆเยอะแยะเลย อันนี้ก็เป็น อ่า รถจักรยานค่ะ ตรงนี้ก็เป็นมุม เป็นมุมสวนนะคะ อันนี้เป็นสวน ก็จะมีเปลแล้วก็มีจุดสำหรับถ่ายรูปนะคะ เราก็ออกมาถ่ายรูปกันนะคะ ในแต่ละจุดแต่ละจุดนะคะ สวยไหมคะ มุมนี้สวยมากๆค่ะ สีสันสดใสเลยนะคะ อ่า นี่เราเดินออกกันไปแล้วนะคะ เพราะว่าเราถ่ายรูปกันแล้ว น่าจะ เอ่อ ใช้เวลาสักพักนึงค่ะ สำหรับถ่ายรูป แล้วก็ถ่ายกันเกือบทุกมุม เห็นไหมคะ มุมตรงนี้ก็สวยมาก นะคะ เซลฟี่เองก็ได้นะคะ หรือว่าให้เพื่อนๆถ่ายให้ ตรงนี้เราก็ถ่ายไปแล้วนะคะ เมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะให้ดูรูปที่ดิฉันถ่ายไปนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้ามาร้านอย่างนี้นะคะ แต่งชุดสวยๆมานะคะ มารับประทานพร้อมกับถ่ายรูปไปด้วย เราก็จะมีรูปนะคะ ไปอวดเพื่อนๆในวันปีใหม่กันนะคะ ไม่ต้องไปเที่ยวไหนไกลๆค่ะ ไปนั่งรับประทานอาหาร ร้านนี้นะคะ ดิฉันก็ได้ยินมาว่า นอกจากขนมหวานแล้วนะคะ ยังมีอาหารเป็นชนิดพวกข้าวด้วยนะคะ แต่พวกเราก็สั่งแต่ขนมหวานไปนั่งรับประทานกันนะคะ รับประทานเสร็จแล้วเราก็ออกเดินทางนะคะ ก่อนที่จะกลับนะคะ เราก็ถ่ายรูปไปด้วยนะคะ มุมนู้นมุมนี้นะคะ สุดท้ายเราก็ถ่ายที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านคือตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูรูปนะคะ อันนี้ก็คือรูปที่ดิฉันถ่ายมานะคะ อันนี้คือหน้าร้านนะคะ อันนี้ภายในร้านเมื่อกี้ที่เป็น ขนมหวานนะคะ อันนี้ก็ภายในร้านนะคะ ก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะว่า อ่า อันนี้นอกร้าน outdoor นะคะ อันนี้ก็ภายในร้าน ก็จะมีมุมต่างๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ดิฉันก็แต่งตัวไปสวยๆนะคะ สำหรับไปถ่ายรูป หลังจากนั้นเราก็ไปร้านชินตานะคะ ชินตาภายในตลาดนะคะ อืม ก็จะมีจุดเช็คอินนะคะ จุดที่เขาตกแต่งตรงนี้นะคะ เปรียบเสมือนเป็น ประเทศญี่ปุ่นนะคะ มีต้นซากุระนะคะ ไว้ให้เราได้ถ่ายรูปกันนะคะ ดิฉันก็ถ่ายมาพอประมาณนะคะ ก็ถ่ายมุมนู้นมุมนี้นะคะ เป็นจุดเช็คอินนะคะ นี่ตลาดชินตานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็เราก็ไม่พลาดที่จะถ่ายรูปมุมสวยๆนะคะ ใครหิวหรือต้องการรับประทานอาหารก็เข้าไปในตลาดนะคะ ใครต้องการมาถ่ายรูปอย่างเดียวก็ถ่ายรูปอย่างเดียวแล้วก็กลับนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างรูปนะคะที่ดิฉันถ่ายมานะคะ เห็นมุมสวยๆก็เลยแวะถ่ายค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นซากุระเมื่อกี้ที่เราให้ดูกันนะคะ ดิฉันก็ถ่ายมาเป็นที่ระลึกนะคะ ก็มีรูปสำหรับอวดเพื่อนๆในวันปีใหม่แล้วล่ะค่ะ อี พี นี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ อย่าลืมนะคะ ไม่รู้จะไปไหนก็แวะมาร้านขนมหวานแล้วก็ตลาดชินตานะคะ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามช่อง Sit_Nuts Channel กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ